ลอดมาใช้เกมนี้บ้าง
เออนี่ไง
เออผมอุตส่าห์มามาคนเดียวไม่ได้นะ ขาดอีกคนนึงมาช่วยกัน
หมด เราใช้งานพี่ดอนเยอะไป เล่นเองเยอะไป เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มีคนเล่นแล้วครับพี่ดอนไม่เล่น
เอ้ย
พี่ ไปลงอีก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
ไม่เอาเลยนะมึงไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ผมก็คิดจะอย่างนี้แหละพี่
เออนะ
ตอนนี้ผมเมื่อกี้โยนเข้าไปเลยเซนเตอร์ได้เปรียบ โยนเข้าไปเลย
แล้วได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
ได้ไหมไม่ได้
เซนเตอร์ทำไม่ได้เลย
เซนเตอร์สูงแต่ว่าทีมตัวเล็กผมมันโดดไวกว่า
อ่าฮะ
ยกเว้นว่าทีมตัวเล็กมันเหนื่อยเลยแหละเซนเตอร์นี่ยืนค้ำเลย เอาไปกินเลย ให้ไปเลย
แต่แกใจร้อนไปหน่อยที่จริงแกโยนเข้าไปแกได้บอลสองลูกแล้วนะแต่แกแบบเหมือนลูกบอลมันร้อนอ่ะ
ไม่ไม่แกแกแกไม่รู้ไปไงต่อแล้วแกคืน คืนแล้วพวกคุณอยู่วงนอก ก็ต้องยิงอย่างนั้นแหละแล้วพอเอิญไม่มา พอไม่มามันก็เลยไหลเลยคราวนี้แต้ม
<laughs>
รันยาวเลย
นี่นัดออกมาเล่นหน้า อ๋อ
เฮ้ยคุณดอนใช้พลังเยอะไปหน่อยเกมที่แล้วไม่เบื่อเกมนี้บ้าง
เล่นเกมเดียว
เออ
บ้านนอน
มีความสุข
ผมก็ยิงตามมาตรฐานผมเหมือนเดิมแหละแต่ว่า
สวยแล้ว
ทีมเราหายไปคนหนึ่งใครก็ได้มาสักคนหนึ่ง มาช่วยกันเติมเต็ม โดนลักไก่บ่อยไปหน่อย โดนไปประมาณนั่นแหละสี่ลูกได้
รู้ไหมว่าซ้อมวิ่ง
ยอมมัน
เอา
พอลงมาลึกๆรอยิงแล้ววิ่งตามมันไม่ทัน
เฮ้ยออสตินลีฟนี่เขา สุดยอด fast break เลยเนี่ย
มันหากินกับลูกอย่างนี้อยู่แล้ว เพราะว่ามันยืนพอพอ
<laughs>
พอเพื่อนจับบอลยิงพลาดมันก็วิ่งไปแล้ว ใครจะไปทันมัน มันวิ่งไปแล้ว
อะไรนะว่าสั้นผมครับ
พอเพื่อนจับบอลปั๊บมันไปแล้วหนีขึ้นสนามไปแล้ว
ทำได้ไม่ตลอดหรอกถ้าไม่เซนเตอร์ได้เปรียบ
อ่ามันก็มีไม่
<laughs> ถ้าในไม่ได้เปรียบเนี่ย
อ่ามันก็มีแรงหมด ทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมด
มัว
บาสนี่รวมทั้งดวงด้วย
บอกยังไม่รู้เลยเขาก็ฟาวทันที
ไม่เรียกฟาวไว้ก่อนเพื่อหยุด
ใช่
โดนตัวใหญ่อยู่ข้างๆแล้วทำอะไรไม่ได้
เดี๋ยวต้องให้ตี จะยอมหยุดเลยหรือต้องให้ผมตีจริงจังนี่
หยุดไปเลยดีกว่า
อ่าใช่
รู้อยู่แล้วว่าเราต้องทำร้ายคุณ
ไปนวลระยะยิงแกเลยโอ้ยสวยว่าสวยว่า ว้า
หลังๆผมต้องพึ่งคุณกันในทีมไง มันยาก
ผมก็ลงไม่ทัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าผมลงมาจุดรอยิงแล้วผมตามไม่ทันยกเว้นว่าผมมายืนรอยิงไกลข้างนอกเงี้ย แต่อย่างนั้นอาจจะช่วยได้แต่ถ้าผมมารอยิงจุดแบบนัดพบผมแล้วเนี่ยผมลงไม่ทัน ได้แต่มองมันกับพวกคุณ
เอาคู่อีกแล้วเจอทีมเดิมมะเนี่ย เราเจอกันอีกมะเนี่ย
กูแก
อ๋อไม่มีใหม่อยู่เนี่ยมาใหม่สามคน อ๋อทีมฟิลิปปินส์ก็ยังไม่เล่นเลยนี่นะ
โอ้โห ไอ้หนวดชนอะไรวะ
<laughs>
ดีแล้วจะได้เก็บ
โอ้ออสตินลีฟ
ออกคู่ออกคู่
ปั๊บ
โอ้ยสวยมาก
เออสวย
เมื่อกี้จับแล้วต้องกระโดดเฟดจริงนะ
นะเออถ้าพี่ดอนนี่ไม่แตะพื้นอ่ะ
จับแล้วต้องขึ้นแล้ว อันนั้นเขา
ทำไมหัวหัวขมำ
เอาระยะยิง
อันนั้นอันนั้นเขาจะเอาไฮไลท์อย่างเดียวเลยคนเนี้ย
หัวขมำ
ประมาณว่าไอ้บาสแปดนาทีต้องมีท่าของเขาอยู่ในนั้น ไอ้ลูกไฮไลท์เนี่ย
ใครจับเวลาเนี่ยจุกเหรอ
ไม่ใช่นี่ไง คุณดอนเนี่ยต้องใช้ไฮไลท์ตลอดบาสแปดนาทีต้องมีเขาแบบ ท่ายอดฮิตสิบท่าอาทิตย์นี้
ขาได้มือไม่ได้แล้วอ่ะ
ถ้ายากบวกแต้มไหมเพิ่มกติกาใหม่ นะดอน ถ้ายากบวกให้แต้มหนึ่ง
อย่างไหนถึงจะนับว่ายากอ่ะ
คนอื่นเขาก็ยากกว่าเยอะ
จริงๆแล้วเอายิง
เอาไม่เอายากดีกว่าอ่ะท่าพิสดาร
ผมว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยยิงธรรมดาให้ลงเถอะ หันหน้าไปหาแป้นนี่แหละเอาให้มันลงก่อนเถอะ
เพราะมือมันไม่ไป
เอาท่าพิสดารดีกว่า เรียบร้อย ทิ้งแป้น
แล้วแต่วัน ไอ้ทีมนี่แปลกนะต้องเป็นแบบว่าคนอยู่ตรงหน้ามันถึงยิงลง เออต้องกดดันถ้าโล่งๆบางทีไม่ลง
จัดไปนวล นี่เป็นไงล่ะ
โอ้อันนี้ท่ายากนะเนี่ย
นี่ท่ายากนะเนี่ย
ถ้ายิงมนุษย์กบ
ยุ่งยาก
ถ้ายิงแบบแยงๆกลัวว่าจะโดนตบข้างหลัง ปล่อยไปก่อน
แต่
แต่ถ้าลงน้ำหมด
โอ้ยทำดีไม่เคาะแล้ว
เฮ้ย
เก้าไหลเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเออมันก้าวไปลึกจังอ่ะ
replay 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 มีภาพอยู่
มันก้าวไปลึกมากอ่ะ
เก้าหนึ่งเก้า
เกม
เอา
ออกคู่ออกคู่
คู่กันแล้ว
เก่าสิฮะ
ไปคู่